ผมขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับและในวันนี้อยู่กับช่วงที่เรานั้นว่างพอสมควรนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นั้นเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนั้นก็เพราะว่าไปเที่ยวมานะ <laughs> ขอโทษทีที่ ทำให้ทุกคนนั้นรอนะ อ่า และในคลิปนี้นั้นเราจะมา ทำการ reboot power bank นะ อันเนี้ยได้มาจากชิ้นส่วนของ power bank เก่าของน้าผมเอง เพราะน้าผมไม่ได้ใช้แล้ว ไป ไปดูอุปกรณ์กันเลย นี่คือโมดูลชาร์จนะเป็นโมดูลของที่อยู่ในตัว power bank นะ มา แล้วก็ แบตลิโพหรืออะไรเนี่ยโพลิเมอร์หรือเปล่านี่แหละ ผมจำชื่อไม่ค่อยได้หรือว่าไม่รู้อะเออ โพลิเมอร์ลิเธียมโพลิเมอร์น่าจะใช่แหละ อ่า ตะกัว เอาไว้เชื่อมนะ หัวแรงใช้บัตรกรี หรือเรียกอะไรก็ได้ที่เรียกว่าจิตัวจี้แล้วกัน กาว เมื่อมีกาวก็ต้องมีปืนกาว คัตเตอร์ด้วยเผื่อได้ใช้นะ ปากกาเผื่อได้ใช้ แล้วก็เทปเผื่อได้ใช้อีกเช่นเคย ไปลงมือทำกันได้เลย
ความอร่อยแซ่บนัว สากเข้ามาสิ สากอยู่ไหนสาก
ใครที่ชอบคลิปนี้นั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยผมด้วยครับ แล้วก็ใหม่ในภายในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย